สวัสดีครับวันนี้น้องทันเจจะมารีวิวธงอาเซียนนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่คือธงอาเซียนทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวทันเจจะมาเล่าทีละประเทศให้นะครับ แป๊บนึงนะ เริ่มแรกที่ ประเทศเนการาบรูไนดารุสซาลามนะครับ ประเทศนี้ตั้งอยู่ในเกาะบอร์เนียวนะครับ พื้นที่ทั้งหมดในเกาะบอร์เนียว มีอาณาเขตติดกับประเทศมาเลเซีย นะครับ และประเทศบรูไนนั้นก็เป็นประเทศที่ร่ำรวย และมีป่าเยอะที่สุดใน10ประเทศอาเซียน เมืองหลวงคือบันดาเสรีเบกาวานนะครับ แล้วนี่คือธงบรูไนดารุสลาม นี่คือตราแผ่นดินนะครับ เอ้ยลืม ความหมายธง ตรงนี้หมายถึงการดูแลสีรูปแบบของบรูไนคนนกสีอันนะส่วนตรงนี้หมายถึงความมั่งคั่งพวกนี้ของบรูไนแผนอาจจะทำผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็ไป search กันเองนะฟังข้อมูล ส่วนตรงนี้หมายถึงความก้าวหน้าของบรูไน นะครับ ส่วนสีก็เพื่อนๆก็ไป search กันเองแพทจำไม่ได้แล้วพันคลิปก็ต้องตัดไป2คลิป กัมพูชาเป็นประเทศที่มีอาณาเขตติดกับประเทศลาว ไทย เวียดนาม และก็อ่าวไทยนะครับ และธงกัมพูชานี้นะครับ แต่ก็จะเป็นอย่างนี้ มีนครวัดสีขาว แล้วก็มีสีน้ำเงิน สีแดง สีน้ำเงิน โอเค นี่ธงของประเทศอินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับ
ปิดไปเลย
แล้วมีสองสีคือสีแดงกับสีขาว สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา ไทย เวียดนาม จีน ประเทศลาว เป็นประเทศที่มีความหมายดังนี้ สีแดงหมายถึงเลือดที่หลั่งไหลของผู้ต่อสู้ สีขาวหมายถึงพระจันทร์ที่ตกหน้าแม่น้ำโขง ส่วนนี้หมายถึงท้องฟ้าของแม่น้ำโขง ประเทศมาเลเซีย ประเทศมาเลเซียมีอาณาเขตกับ ติดต่อกับประเทศไทย สิงคโปร์ ส่วน นี่คือตรงนี้ประเทศมาเลเซียจะมีสองฟาก นี่คือมาเลตรงนี้นะครับ นี่ ส่วนมาเลตรงนี้ก็จะมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศบรูไนและอินโดนีเซีย นะครับ ประเทศพม่ามีอาณาเขตติดต่อกับประเทศอินเดีย จีน ไทย แล้ว จบแล้วนะครับ นี่คือ พม่านะครับ ฟิลิปปินส์ ประเทศฟิลิปปินส์ไม่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศไหน เพราะว่าฟิลิปปินส์ติดต่อกับทะเลทั้งหมด โดยเป็นเกาะเล็กๆที่แยกออกมาจากแผ่นดินใหญ่
ยังดูเด็กกว่าอีก
ประเทศสิงคโปร์มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่เล็กที่สุดในอาเซียน
สมจิตสังขาร
ประเทศไทย หรือสถานราชอาณาจักรไทย เป็นประเทศที่อยู่ในที่เป็นประเทศที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศ ลาว พม่า กัมพูชา และอ่าวไทย สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระราชา ประเทศเวียดนาม นะครับ ประเทศเวียดนามให้มาให้ดู นี่ครับประเทศเวียดนาม โอเค คลิปจบแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เดี๋ยวปิดกล่อง